ห่อข้าวไปทำงานพี่น้องห่อขนมปัง สองแผ่น อันนี้สิใส่สลัดกุ้ง ทาสลัดกุ้ง มื้อนี้เข้างานเก้าโมงก็เลยบ่บ่ฟ้าว ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อชีส ตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบนาที ก็มันก็สิเป็นแผ่นประมาณนี้แหละ ใส่ไปจักสองแผ่น ขนมปังมันแผ่นใหญ่ ขนมปังซื้อเอง เวลาเราใส่แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ส่วนไอ้ อิหยังล่ะนะสลัดกุ้งป้าสิใส่อันนี้เขาเอิ้น ไก่ ก็สิเป็นแผ่นแบบนี้ ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้ จากนั้นก็ห่อ ตัวนี้จะเป็นกระดาษห่อขนมปังโดยเฉพาะ ผู้ใดบ่ห่อก็ใส่กล่องก็ได้ อันนี้ปิดหน้า เวลาเราใส่เสร็จเราก็ปิดไว้ อีกแผ่นหนึ่งก็สิอยู่ข้างบนประมาณนี้ เรียงกันแบบนี้ แล้วก็ปิดหน้ามัน หลังจากนั้นเราก็มาห่อ ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่กล่อง แต่ว่าอัน อยู่กับลุงมา สิบกว่าปีเห็นเลาเฮ็ดซุมื้อ เราก็ห่อตามเลาก็สิได้หน้าตาแบบนี้ <laughs> เรียบร้อย แล้วก็ ใส่ถุง ตอนเช้าๆป้าสิบ่กินไอ้ อาหารเช้าสิไปกินเก้าโมงสี่สิบห้า เราก็สิเรียบร้อย เป็นจั่งใดอาหารเช้าคนที่อยู่ต่างประเทศ บางเทื่ออยากกินข้าวก็ไว้แต่กินยามมื้อแลงเอา ยามมื้อเช้าก็กินขนมปังไปก่อน เอาแบบง่ายๆอืม อันผู้ลางคนเพิ่นก็ห่อข้าวแต่ว่าถ้าเราห่อข้าวไปกับข้าวนี่ก็ ก็คือเกรงใจเพิ่นนะอาหารไทยมัน มันเอ่อกลิ่นมันแรงเขาก็สิพยายามเฮ็ดอาหารไทยที่แบบกลิ่นเบาๆไป เกรงใจอันผู้เพิ่นอยู่ชาติอื่นประเทศอื่นย้านเพิ่นอยากนำ คลิปนี้ป้านัทแค่นี้ก่อนเด้อสวัสดีจ้ะ